สบายดีอันมื้อนี้มาพบกับผู้แดนสตูดิโอตามเคยเนาะอันนี้เป็นคลิปที่3แล้วเนาะอ่าสิมาสอนวิธีการลบไฟล์ลบไฟล์เนาะโอเคเข้าไปเลยอ่าพอถ้าหลายคนซาม่าแล้วบ่ฮู้ว่าสิลบแบบไดแต่ข้าพเจ้าสิมาสอนมื้อนีงน้ง่งายๆเข้าไปเลยเนาะโอเคเข้าไปที่ ถ้าเข้า u t u b e ตัวนี้เนาะตยูทูปตัวเขาวอลโอดเป็นแอปมันจะบ่ได้เนาะโอเคอ่าถ้าตัวเขาไปที่ Google Chrome คือเกิลหาไปเลยนี่เนาะโอเคโคลมจิ้มไปเลยโอ้โหจิมป้าไม่จิ้มไปแล้วเหาต้องพี่แบบไฟส์บุกือเกิลเนาะโอเคตัวนี้จิ้มไปเลยไม่จิ้มได้มันจะออเดต่าแบบนี่เนาะ ก็โทรเาไปเบิ้งกนเนาะว่าไม่ไดจะบอกอกจอนตาแบบนี้เนาะตัวเวมืนเนนะ่อ,อ,อกี้ไม่ดนสานจ้นอยเราขอโทเข้ไปแล้วเหรอเราเอาตัวเขาไปที่เ a ซ e ุ๊กเขาส่นระบบเลยวา่าสมัครใช้งานคือเก่าเนาะเขาไปทีตัวนี้จีเปอเลยโอเคจีเป้เรจะไปนะโอ้จะนอะนตตรตาแบบนี้เนาะท่านผู้ชมโอเคนอนตตาแบบนี้ มื่ออ่อนตาแบบนี้เฮาต้องเข้าไปที่ตัวนี้คือเก่าเนาะลูกศรสามขีดนี่คือเก่าเนาะโบแมนสามจับตัวเธอเนาะโอเคขับไปเลยจิ้มซ้ายเมื่อจิ้มซ้ายแล้วมันจะอ่อนตาแบบนี้เนาะมันอ่อนตานแบบนี้เฮาตบเข้าไปที่ไฟเนาะเข้าไปตีตัวนี้เลยจิ้มไปเลยโอเคเมื่อจิ้มแล้วเอาตีลบตัวไหนเนานะ แต่ว่าข้าพเจ้าสิลบตัวนี้รือว่าทาในใอยากลบตัวใดตัวใดก็ได้แต่ว่าถามมีถ้าทานด้สร้างเฟซของคุณแล้วหรอว่าสร้างห้องลือว่าทานในสร้างมาแล้วเนาะถ้าทานบบมักรือว่าทานอยากลบตัวใดก็ได้เนาอะอยู่นีเนาะชิมไปเลยตัวใดว่าหรือว่าคลิปเใน Facebook ของทานเนาะถ้าทานในบอกอใจหรือว่าข้าพเจ้าอธิบายแบบอย่ากงงๆแน่อย่าลืมถามมาได้เนาะที่เบิก เก้าเก้าเก้าสี่เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเบอร์แอปเนาะหรือว่าโทรเอาก็ได้เนาะโอเคเลือกเข้าไปที่เฟซบุ o กมิสเตอร์คาร์ทอมบรีดันเซนโอเค้ยขับไปได้เแต่ข้าไปเจา้าสินลบตัวนี้เนาะโอเค้ยลบทีวีเอฟซียิงซายทีนะฮะตัเวเมื่อกี้เนี่ยข้าไปเจ้าเปลี่ยนสื่อแต่ตัวนี้เอาสิม่ลบออกเนาะโอเคขับไปเลยจิมซายมันจะซาแน่เจ้าน่อยเนาะเพราะว่ามันคือกับเนิ็ทฮะ ติเนาะข้าพเจ้าสิลบตัวนี้ออกเนาะโอเคมันวิธีลบไปง่ายๆเนาะเฮาเข้าไปที่ตัวนี้เพิ่มเติมนี่เนาะ3จับนี่เนาะอันตัวทําอิดนี่ถูกใจที่2แซที่3สร้างตมที่4้างโฟสงานหรือว่าที่5ดูของอเหยียบสมเฟอนตัว4นี่แสดงเอันตัวที่5แก้ไขตั้งค่าอันตัวที่นีเนาะ ตัวตัดการแก้ไขตัดขาเขาไปเลยจิ้มป้ายมันจิ้มปแล้วมันจะออนุตามแบบนี้เนาะเขาบอกมาให้เฮาแต่ว่าข้าพเจ้าสีบเม่บอกว่าตัวนี้มันเป็นแบบไรเนาะแต่ว่าข้าพเจา้าสีบอกวิธีเขาการลบเลยเขาไปเลยทีทั่วป้ายจัดป้ายมาเข้าท,ตา,ตเาที่นตัดตัวนี้แลยเราเรียนโลมาทีตัวนี้เนาะนี่อ่าเขาเขียนว่าเรารวมมาทีอาจาลบ์รวมเนาะลบเอฟซีนิงซายทีนะฮะ ท่านสิลบหรือว่าหรือว่าบ่มาแต่ว่าเออสิอยากลบแต่ว่าข้าพเจ้าสิมาลบแต่เนาะลบไปยากถาวรเลยเนาะจิมเปเลอนี่นะจิมบอนลบเอฟซีทีจาเนาะจิมเปเลอร์บางทเข้าไปตรงนี้การลบเฟรยไม่สามารถยุกเลิกได้เมื่อคุณลบเฟรจะสามารถเรียกเราขึ้นมาในใจว่าจะก็ทานแต่ตรงลบหรือว่าแต่ข้าพเจ้าตกกันว่าลบเลยเข้าไปลบเฟร s i เปิ e เลยโอเคมื่อเอาล็อปเลีเ้ยหรอมันจะเบิง่งว่ามันเห็นแถหรือบ่เนาะโอเคครับไปขับไปเลยเนาะเอาไปเบโปรไฟล์เขาบอกวเห็นยังบ่เนาะอ่าบ่เห็นแล้วเนาะมันจะได้คือความจริงเนาะคือเขาแบบเขาจะบ่เนาะอ่ากิบข้าพเจ้าสอนกันบมัตเตียน,นี้เนาะถ้าท่านใดบ่เข้าใจหรือว่า เสร็จทักมาได้เนาะโอเคออกไปเลยเนาะอ,อย่าลืมกดไลค์กดไซสกดซับสไครต์เด้อขอขอบใจโย้โฮ